ใส่ถาดใส่
เดี๋ยวบัดนี้คลิปคลิปยาวคลิปยาว
ล้นบาตรออก
สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลิน วันนี้วันเป็นวันสำคัญ วันเข้าพรรษาค่ะพี่น้องค่ะ คุณนายแม่ก็มาตักบาตรที่วัดนะคะ อันนี้ก็คือลำพันธ์เหลาโยง แล้วก็อันนั้นป้าอำนาจนำวงฝา แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดยังบ่ทันได้มาผู้ใหญ่บ้านสายจวดบ่ทันมาอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เมื่อวันนี้วันเรามาทำบุญกันค่ะ เป็นวันสำคัญปีหนึ่งก็สิมีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ออกพรรษาเข้าพรรษา อันนี้คุณนายแม่ก็มาที่วัดใต้ชัยมงคล ซึ่งเป็นวัดที่ อ่า คุณแม่อยู่นี่ค่ะ ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็หลายหมู่ หลายหมู่บ้านเนาะค่ะ ก็มีหมู่สิบสี่หมู่สิบสามหมู่สิบสี่หมู่สิบสามหมู่เก้าบ่สามหมู่แม่นบ่มานี่หมดแม่นบ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณแม่จ้า
ก็ขอทางในแหน่อังแต่ทางนอกเนาะทางหน้าพุ่นหลายอยู่เด้
จ้า
ไปสาดนั่ง
เอานั่ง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 มามาไวในนั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องเสถียรเป็นจั่งใดค่ะได้อุ้มลูกอุ้มหลานแล้วบ่อยู่ดีสำบายแม่นบ่ต่อไปก็มีคุณแม่เขียวมูลโพแม่บุญยั่งมูลโพต่อไปหั้นก็สิมีแม่เซียนแม่เซียนหยังก็นามสกุลเลาแสนผาบติอันนั้นก็มีน้องอันน้องหยังก็น้องอันบุญตาไพโรจน์แล้วก็มีแม่อ่าอะไรนะสุวรรณาสุทธิรักษ์สิทธิรักษ์เอ่อชื่อแม่วรรณาสุทธิรักษาเนาะค่ะอันนี้คือหมู่สิบสี่นะคะอันนี้ต่อไปก็สิมีอันแม่แตนอันนี้ก็เป็นเพื่อนสาวของคุณนายแม่เนาะค่ะเนาะอันนั้นก็สวัสดีค่ะคุณป้าคุณป้าสารแล้วก็คุณป้าน้อยสวัสดีจ้า <laughs> เออ <laughs> อันนั้นก็คุณนั่นคุณป้าหนองมีแต่หมู่สิบสี่เบิดค่ะพี่น้องค่ะหมู่สิบสี่เบิดต่อไปก็แม่เวียงแม่เวียงหยังก่อเหรออันนามสกุลหยังก่อเฒ่าโอ้แม่เปืองแม่คำเปืองเรืองศรีเห็นเราลงเฟซอยู่เด้ลางเที่ยสายสมรพันธ์สดามอันนั้นก็คุณป้าดอกไม้หาดระวังนะคะ <laughs> หาดระวังค่ะ <laughs> โอ้ยมีแต่หมู่สิบสี่เบิดอ่ ช่วงต่อไปก็มีคุณแม่สุนัดดาแสนผาบ แล้วก็มีผู้ช่วย อ่า อุดมลักษณ์อะไรนะ เอ่อ อ่า รู้จักแต่ว่าอุดมลักษณ์ <laughs> ผู้ ผู้ช่วย ผู้ช่วยเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้น เอิ้นสั้นๆก็คือผู้ช่วยเฒ่า เออ ที่ ที่วาลักษณ์ อุดมลักษณ์ เออ แล้วก็มีคุณแม่ศรี อ่า แม่ศรี เอ่อ แม่ แม่ศรี อั่น นามสกุลหยังก่อ อ่า นามสกุลอะไรนะ แม่ แม่ศรี อ่า หมู่สิบสี่เบิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า จากหั้นไปมีแต่หมู่สิบสี่เบิด เอาโลด ลางเที่ยก็จื่อบ่ได้เห็นหน้าลางเที่ย <laughs> จำได้แต่หน้าพะนะ เออ เอายูทูบเบอร์ข้อยมาไป เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวคลิปหลังจั่งให้เลา อ่า หลังจากนั้นก็คือหมู่สิบสี่อยู่ทางพี่พี่น้อง จากนั้นก็มีหมู่สิบสาม หมู่เก้าเนาะ มีหมู่สิบสาม อันนี้ก็หมู่สิบสามเด้นี่ ลำพันหลงเหลงนี่ หมู่สิบสามแม่นบ่ หมู่เจ้าอยู่หมู่สิบสามบ่
หมู่สิบสามค่ะ อยู่หมู่สิบสาม
ข้อยว่ามันอยู่หมู่สิบสี่แม่นบ่แม่นติ
บ่อยู่หมู่สิบสามค่ะ
อ๋อ
ย้ายไปอยู่หมู่สิบสามห้าปีแล้ว
โอ้ติ โอ้ ห้าปีแล้วบ่
ห้าปี
ฮ้วย คือเร็วแท้วะ
เร็วบ่ห้าปีนี้เด้
เออ จวดจาดฟาดบึ้มเลยตัวนี้ บัดนี้ก็มื้อนี้ก็เบิ่งแม่ขาวพ่อขาวก็มี อ่า พ่อตาสั้นพันธินาเพิ่นก็เป็นทายกวัดเนาะพี่น้องเนาะ เลาก็เป็นทายกวัด ผู้พาเว้าพาว่าพาจา หลังจากนั้นก็ โอ้ หมู่สิบสาม แล้วก็มีหมู่เก้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ซุเที่ยก็ อ่า คุณแม่ก็สิมานุ่งขาวห่มขาวนำเพิ่นเวลาเข้า
เอายับมาทางในมาเด้อเครื่องทางยางในเด้อ
เข้าพรรษาเนาะ
อาโมถือบาทก็มาเคียงทางยาง
บัดนี้คุณแม่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ว่าง
ทำนั่งอยู่ข้างนอกเนาะมันก็แน่นกันรอประตูพุ่นล่ะ
บ่มีเวลา เวลา <laughs> เออ
ข้างในก็ว่างหลายอยู่เด้
อืม เออ ให้เพิ่น ให้เพิ่นหมุนอยู่หั้นล่ะ <laughs> เพิ่นหมุนอยู่หั้น เออ อืม อืม อย่าไปนั่งใกล้แม่ขาวเลยเด้อเจ้าหั้น เจ้าอย่าไปนั่งใกล้แม่ขาวหลายนั่นน่ะ หรือเจ้าเป็นแม่หญิง โอ๊ย เรานั่งพับเพียบเราเป็นแม่หญิง <laughs> เฮ้ย แต่สิอยากอายอิหยังล่ะ เนาะ เป็นนางอายบ่ <laughs> หมู่สิบสามอยู่ทางพี่พี่น้อง แล้วก็หมู่เก้า บ่รู้ว่าปีนี้มีแม่ขาวจักคน
นับเบิ่งสิบสามคน
สิบสามติแม่
แม่ขาวสิบสามคนนับเบิ่ง
แม่ขาวสิบสาม
บัดผู้ชายมีสาม
งวดว่าหั้นห้าศูนย์เนาะ งวดนี้
มีสาม เจ็บใจบ่
เจ็บใจอีหลี อันนี้ก็มีพ่อจุลพงษ์บ่ เลาเป็นหยัง เลาเป็น อบต. บ่ พ่อใหญ่พงษ์เลาเป็น อบต. บ่
แม่นแม่นแม่น
ผู้อุ้มบาตร อือ โอ้ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดคือช้าแท้บัด มื้อคืนก็พากันมากินข้าวนำแม่อยู่ <laughs> เออ
ยังไม่ยังไม่พอไทยเขายังมาเออห่างกันจังน้อย
นี่ค่ะพี่น้อง
อ๋อ
เพราะว่ามื้อเป็นมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญมื้อเข้าพรรษา
ตั้งละ ตั้งตั้งว่ากันละ
ของ เอ่อ ประเพณีบ้านเราก็สิทุก
มา
จั่งซี้ทุกปีล่ะค่ะพี่น้อง เข้าพรรษาออกพรรษาทุกปี
เอา
<clears throat> พ่อแม่
คุณยายบัดนี้ที่เงียบจักน้อยเนาะ
บัดนี้เพิ่นสิผายว่ารับศีล ไหว้พระรับศีลเดะบัดนี้
แม่ภาพอันเทียนนี่ถวายมือถวายมือแรง
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาก่อน
ถวายก่อนก็ได้ดอก
ผมพี่บ้านมือแรงแล้วเนาะพร้อมกันก็ได้
ผู้เพิ่นมาก่อนถวายก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวถวายทีหลังก็ได้บ่บ่ได้ยากคนละเที่ยวกันก็ได้ดอก
ต้องรอรอรอ รอผู้ใหญ่บ้าน <clears throat>
เจ้
อืมเพิ่นได้มาแล้ว
เอาขันมาแล้วก็ว่าที่ที่นาคจับไปเด้อเทียนแบบนั้นขอเนี่ยภาพถวายทีเดียวไปแล้วเลย
เอาไว้เทื่อเดียวติ เอาไว้ตอนนี้เอา
ไม่ถวายพระรับศีลก่อน
ใส่หลักขันหาของเด้
ให้พระรับศีลก่อนติ
เอามันขันกับหาว่ามันแจ้งมันไม่ได้ม้วนเขาเลยเอ้าบ่แม่นที่อันว่าหันของแม่ขาวนี่ที่พ่อขันลงไปน้ำใหญ่ม้วนแล้วบ่โอ้
โอ้ สามองค์ติ ใส่ ใส่เอาน้ำมาจากขวด
อ่ะทุกคนก้มกราบ
สิเอามาไว้ไว้ทยาด
กราบ
น้ำเปล่า อยู่ทางใดล่ะ
อิมินา สักกาเรนะ
ไหว้พระรับศีลแล้วค่ะพี่น้อง อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยาม อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหัง